นี่ทรงผมอะไร โอ้โหยูยัดเย็นหรือเปล่า
บ้ารุ่นเนี้ยบุกกี้ลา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 
โอ้ จาลาลา
ช่างกูอินเตอร์นะ
พม่าพม่า
ครูจอนคะเอาโซโผดีเหรอ อีหน่อยยังไม่มาเลยอะนัดที่ไรสายตลอด
ประจำ
แต่ว่ามันคบกับใครอยู่ตอนเนี้ย
กูเห็นมี status มาดูกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อ่ะมึงเคยเห็นป่ะแบบว่าตั้งสถานะแบบโสดเบิ้ลเบอร์เพอเจอร์ว่าอกหักกูงงมากเลย
เออ
ก็เห็นมีกันตลอดอ่ะแล้วก็พูดว่าโสด
อานู่นไงอีนอยมา
มาแล้วจ้าทุกคน
เธอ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 นี่ใครอ่ะ
แฟนนอยเอง
ไปหามาจากไหนอ่ะ
Tinder หรือเปล่า
Tinder นั่นเจ Tinder นั่นเจ
ไม่ใช่เจ ไม่ใช่เจ
เออ
โอ้ย
ก็นึกว่าปัดขวามาไง
ไม่ใช่
เนี่ยซื้อมาจากอังกฤษ
ญี่ปุ่นไหม
เออญี่ปุ่นเออญี่ปุ่น
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
จะกินขนมไข่ของพี่ก็ได้นะของพี่ก็ได้นะ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อพีทครับ
ไว้ใจได้ใช่ไหมชอบเพื่อนเราจริงปะ
ได้
ชอบจริงครับ
เออเวลาพูดแล้วมองตาสิเออ
ดูไม่จริงใจเลยนะในคำตอบเนี่ย
เออล้อเล่นล้อเล่นเออ
พี่เชียว
พี่ตลก
ดุเชียว
ดีๆหน่อยนะพี่เป็นห่วงมากน้องพี่คนเนี้ยมันไม่ได้มีแฟนมานานกลัวว่ามันโดนหลอกโดนหลอก
คนดูอะไรเขายังไม่รู้จักแต่งหน้าคน เธอฝากถือกระเป๋าหน่อย
ชอบดูอ่ะ
อืม
นอนอยากปะ
ไม่เอาอ่ะปวดท้องเมนอยู่
มึงปวดท้องเมนโอ้ยไม่ได้เลยไม่ได้เลยมึงนี่ นี่นอยกินตัวนี้ Nature King Royal Jelly เจ๊ก็กินด้วยนะปวดประจำเดือนแบบเราอ่ะช่วยได้มึงกินไปเลยนมผึ้งตัวเนี้ยเนี่ยได้กินมาดีขึ้นเยอะเลย
มันช่วยได้จริงเหรอ
ช่วยได้ดิพี่กินมาแล้ว
น่าสนอ่ะ เดี๋ยวนายไปตามอะไรดี
อ่ะแล้วนี่แต่งหน้าจะไปไหน
นัดไปดูหนังกันต่อจ้า
จะไปดูหนังต่อเหรอจองบอกอะไรอ่ะ fucking seed fucking seed หรือเปล่า
บ้าโซฟาธรรมดา
ชื่อบอกน่ากลัวมากอ่ะ
ไปแล้วนะ บาย
เจ๊มึงว่าน้องเขาเป็นไง
ดูแล้วกูว่าไลน์เงียบๆชัวร์
กูว่านะมันน่าจะต้องมีแฟนแล้วเพราะว่าหุ่นก็ดีหน้าก็ดีเต็มแม่ เต็มแม่บอก
เออเนี่ยทุกคนเวลาเพื่อนดีๆเรามีแฟนมึงต้องช่วยกันสแกนแฟนเพื่อนนะถ้าเพื่อนเป็นผู้ชายแล้วมันพาผู้หญิงมานะสมัยนี้นะน่ากลัวไอ้ที่เที่ยวหรูอยู่ต่างประเทศคนเดียวอะไปคนเดียวแล้วใครถ่ายรูปให้อะมึงคิดไปเลยมันมีผัวไม่ได้เลยมึงจะให้เพื่อนไปคบผู้หญิงงั้นไม่ได้แล้วนี่เป็นผู้ชายใช่ไหมเช็คก่อนมันคบซ้อนหรือเปล่ามันมีเมียไหมมันมีลูกมาก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวนี้สังคมมันร้ายโซเชียลเนี่ยเป็นแค่ด้านเดียวมึงอย่าคิดว่ามึงรู้ทุกอย่าง
ผู้ชายสมัยเนี้ยน่ากลัวอยู่ดีๆก็รวยปุ๊บปั๊บอัพว่าใช้แบรนด์เนมอิ่มเอมกับโลกมโนโอ้โหรวยเก่งสักพักหายอีดอกทำงานอะไรวะ
สุดท้ายแล้วก็จะเห็นเพื่อนน้ำตาเช็ดหัวเข่าไม่ได้ถ้าเป็นห่วงเพื่อนมึงต้องสแกนให้เพื่อนค่ะ
เดี๋ยวกูเช็ค Facebook เลยดูซิว่ามันเพอเจอหรือเปล่า
เออถ้าเกิดมึงเจอผู้ชายเพ้อเจ้อใน Facebook อย่างเงี้ยมึงอย่าไปเอาพวกไปแม่งก็งี่เง่าลำบากมึงอีก
เอ้าทำไมมีได้เป็นเฟนด้วยล่ะ
อ้าวกูเหรอ
เดี๋ยวไอจีพี่เช็คเอง อ้าวมึงมันล็อกว่ะ
ไม่เป็นไรกูมี ไอ จี หลุมเดี๋ยวกูพิมพ์ไปจีบมันก่อนถ้ามันตอบกลับมานะแสดงว่ามันเจ้าชู้ มันไม่ตอบอ่ะมึง
มันอาจจะยังไม่เห็นต้องรอก่อนจริงเหรอ
มันเห็นแล้ว เออ กูยังไม่ไว้ใจอ่ะ
บีเป็นไรอะ
นอนไม่หลับอะเครียด
เครียดเรื่อง
เพื่อนอะเพื่อนจะมีผัวเพื่อนจะมีผัว
ก็ดีแล้วไง
มันดีไม่ได้คนสมัยนี้มันน่ากลัวไว้ใจไม่ได้
เพื่อนเขาอยากมีความรักอะแล้วบีไปเสือกอะไรอะแล้วบีไปเสือกอะไรอะ
ไม่เสือกไม่ได้เราก็ต้องเช็คเราก็ต้องสแกนถ้าเกิดมันคบกันไปแล้วมันมาเจอทีหลังอะเดี๋ยวน้ำตามตกในลำบากเราอีก
นั่นก็เรื่องของเพื่อนปะวะ
เข้าใจคำว่าเป็นห่วงปะเข้าใจคำว่าสแกนปะสแกนให้เพื่อนอะ ใจ
อะไรวะ เอ้าบีตื่นแล้วเหรอเห็นเมื่อคืนกระวนกระวายนึกว่านอนไม่หลับตื่นมาเห็นหลับพิมพ์
ตอนแรกก็ไม่หลับอะแต่ลุกขึ้นมากินรอยัลเจลลี่แล้วหลับสบายเลยตื่นมานะหน้าเขา fresh สดใสอะเป็นนมผึ้งเข้มข้นจากออสเตรเลียเลยนะบีเอาไปกินเลยผู้ชายกับผู้หญิงก็กินได้หมด เฮ้ยบีบีก็ไปแนะนำเพื่อนดิที่เป็นโรคซึมเศร้าโรคเครียดสะสมอะช่วยได้เยอะเลยนะบี
อ๋อ ช่วยเรื่องเครียดด้วยเหรอ
ได้ดิผู้หญิงแบบเขาเนี่ยกินได้ยาวๆเลยตั้งแต่เมนมาจนวัยทอง
ถ้าหมดกระปุกนี้เมื่อไหร่อ่ะบีรีบบอกเขาเลยนะกูอยากได้แฟนอารมณ์ฟุ้งฟิ้งไม่ใช่ผู้หญิงอารมณ์เดอะฮัก
กระปุกหนึ่งอ่ะกินวันละเม็ดแล้วมันกินได้หนึ่งปีเลยนะแต่เขาว่ารอบนี้ทำไมมันได้น้อยกว่าเดิมวะ
<laughs> กูกินเองอ่ะ
นั่นไงไม่ต้องแอบก็ได้ทีหลังอ่ะบอกดีๆแล้วบีกินแล้วเป็นไงอ่ะ
ก็ดีไงนี่เขาแอบบีกินมาเป็นเดือนแล้วเพราะว่ามันหลับสบายดีนะแถมสมองเขาเนี่ยยังแล่นไม่ล้าด้วย
ก็ไม่ล้าดีดอกกูคิดงานมากี่งานแล้วห้าร้อยกว่างานคิดแคปชั่นเองอีกถ้าสมองตื้อป่านนี้คงไม่อยู่ขนาดนี้หรอก ฮัลโหลลิลลี่มึงรู้จักไอพีทป่ะเฮ้ยมันคบเพื่อนกูประวัติมัน clean ป่ะ clean นะ ฮัลโหลอีเจ๋งมึงเป็นเพื่อนไอพีทใช่ป่ะนิสัยเป็นไงวะทำงานอะไรเป็นเด็ก host หรือเปล่ามีต้อยเลี้ยงไหมค้ายาหรือเปล่าไปติดคุกไหม Congratulation นะมึงมึงคบกันได้คนนี้โอเค
พี่เขาไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่อ่ะ
อีเจ๊ทำไมตอนกูมีผัวมึงไม่เห็นสแกนให้กูอย่างนี้เลย
โอ้ยของมึงคงไม่ทันแล้วแหละคงไม่ทันแล้วแหละ
โอ้โหแต่ก่อนนะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ตอนนี้นะกูชี้นกมันบอกว่าเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
Burning the bridge that keeps us.